วันนี้ปรับโรงเรือนใหม่ครับ เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆ เลยให้น้องชายมาช่วย ในการจัดพื้นที่ต้นไม้นะครับ เราก็จะทำประมาณนี้ทำคล้ายๆเดิม แต่เพิ่มเติมก็คือ จะลดความชื้นลงนะครับ ไม่มีอะไรตอบแทนน้อง ให้น้ำน้องดื่มนะครับ เดี๋ยวแก้วให้นะครับ หลังคา ทึบสลับโป่งนะครับ เป็นสังกะสีนะครับ เดี๋ยวเราจะติดระบบพ่นไอหมอกเพื่อให้โรงเรือนเย็นแล้วก็เพิ่มความชื้น เดี๋ยวเราก็ลองซื้อดินนะฮะดินปลูกมาเพื่อโรยรองพื้น ตรงนี้ก็จะเป็นหินนะฮะจะเอาหินมาโรยเพื่อไม่ให้มันเฉอะแฉะเพิ่งขนย้ายออกมานะครับกำลังเซตเข้าสู่ระบบนะฮะ เนี่ยสิเด็ดไข่นี่ไหม เออนี่
เดี๋ยวก็อยู่
อย่าเพิ่ง
หมายว่าอะไร ถึกดิน
เออว่าอย่างนี่
เดี๋ยวไข่มัน
นี่ละไข่
ไข่เป็นลูกวะ
นี่ได้ไข่นี่ขายได้นี่ โรงเรือนของเราครับวันนี้ เพิ่งเอาหินคลุกนะครับ มาโรยตรงทางเดินแล้วก็ตรงกลางของโรงเรือนนะครับ ไม่ให้เฉอะแฉะแล้วก็เพื่อความสวยงามด้วย ต้นไม้เราก็เพิ่มดินเข้าไป รอบๆข้างให้มีความชื้น ไม่ขาดแล้วก็ ไม่ให้มันชื้นจนเกินไปมีที่ระบายของน้ำได้ดีกับการทำแบบนี้ เอาเข่งวางดินเป็นดินปลูกที่เน้นดินทรายนะครับ ตรงนี้เป็น ตู้อบนะฮะจะมีต้นไม้ที่อนุบาลข้างใน กำลังฟื้นตัวนะครับหลังจากเคลื่อนย้ายมาจากต่างจังหวัดนะครับ มาจากราชบุรี มา ตั้งอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นตรงนี้นะครับ ไปดูความสวยงามของแม่บอนหูช้างด่างขาวสเตียมินนะครับต้นนี้ ตอนนี้ก็เหลือ1ใบเพราะว่ามันช้ำแล้วก็ อาจจะเกิดจาก การเดินทางนะครับเป็นแม่ใหญ่แล้วก็เปลี่ยนกระถาง เก็บผลผลิตไข่ได้ 5-6 ใบก็จำหน่ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็สวยครับต้นหนึ่งนะฮะหลายต้นกำลังฟื้นตัวนะฮะ ไม้ใหม่ที่แนะนำก็คือผมมีบุษราคัมนะ ตัวนี้ก็รับมานะครับ สีชมพูสีเหลืองสวยเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็บุตรชมพูที่ ต้องลุ้นต้องปั้นนิดนึง บุตรฟูมินนะฮะ แล้วก็บุตรเหลืองนะครับลายสเตีย รอตั้งฟอร์มปั้นให้สวยแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นบุตรชมพูนะครับซึ่งรอลุ้นว่ามันจะมีแต้มชมพูมาไหมปกติก็จะมีปลายใบ แต้มปลายใบมานะฮะ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะ แต้มมาอย่างนี้ เป็นบุตรชมพูนะครับสายลุ้น ก็แบ่งหน่อขายได้หน่อหนึ่งที่มันมีชมพูติดไปนะครับ มีแดงอินโด ก็จะประมาณนี้ต้นไม้นะครับของสวนผมก็รอปั้นรอให้มันฟอร์มสวยกว่านี้ อันนี้ก็เป็นบอนหูช้างด่างขาวสเตียนะฮะ ก็หลากหลายนะฮะลองดู เดี๋ยวจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมดูเรื่อยๆนะครับ